ตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดดา่านฝาก้วยแล้วเนาะท่านผู้ชมซึ่งเป็นทางผ่านไปทำพระด่านละมั่งเดี๋ยวเฮาสีจอดถามทางและกาสีไทยบรรยากาศแถวนี้ให้เบิ่งเลยเพราะว่าสวยงามหราย่ันตอนนี้ลงกัท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือดา่านฝาก้วย เื่อเป็นฝายน้ําล้นเพื่อนห็ดฝายน้ําล้นเพื่อกีบน้ําไว้เห็ดการ,กรเกษตรธรรมชาติสวยงามายสังเกตเบื้องจะมีแมงป่อบินเต็มเลยเนาะอยู่นี่เพื่อนว่าที่ใดมีแมงป่อที่นั่นอุดมสมบูรณ์เพราะว่าแมงป่อมักอยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ป่าที่นี้ถือว่าเป็น ป่าต้นน้ำที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์หลายไวรุ่นมากมาดิ่น,น้ำอยู่นี่เ <c oughs> ส้นทางไปท่าพระนี่ต้องไใน่านฝ่ายน้ำลน้นเนาะท่า้สมแต่ว่าตอนนี้ทีมงานเรากำลังจูงรถข้ามฝ่ายน้ำล้นเพื่อจะไปท่าพระ นี่เป็นภาพถ่า,ายจาทางด้านลุ่มเดี๋ยวเฮาสีเดินทางไปทำพระต่อเพราะว่าตามการบอกเส้นทางเพื่อนว่าขับผ่านนี้ขับซื้อไป ตอนนี้ทีมงานเราก็ได้เดินทางมาหอดด่านละมังแล้วเนาะท่านผู้ชมซึ่งตามการบอกเล่าของชาวบา้านนี้คือว่ามีทรรพระอยู่บริเวณนี้เดี๋ยวเราสียางขึ้นไปสอกเบิ่งวา่าเป็นทางใด <Okay. S 1> คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปพระธาตุพนมน้อยที่เราได้มาถ่ายทําในมือก้อนเนาะหลังจากที่ไหว้ธาตุพนมน้อยแล้ว,ลวเราก็าาเดินทางมาทรรพระแห่งนี้ต่อ สถานที่อย่างนี้ก็ตั้งอยู่บ้านดงท่าดงในเมืองอุทุมพรแขวงสวรรณเขตบบาฮ้อนี้รถบุาม่าไปต่อได้ต้องได้จอดไปทางนั้นลุ่มเลยก็ได้ย่างขึ้นไปต่อหินที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ทางภาษาลาวพ่นเอื่นว่าหินดาน่านก็น่าจะเป็นที่มาส่วนหนึ่งของซื่อสถานที่อย่างนี้เนาะ ที่เพิ่อนเอินว่าด่านละมั่งมอหอดนี่เราสามารถสัมผัสได้เลยถึงความอาถรรพ์ความเงียบสงบของสถานที่อย่างนี้ซึ่งเป็นแตา่ยาติายเนาะตามการบอกเล่าของชาวบา้านนี่เพื่อนว่าสถานที่อย่างนี้เคล็ดลาย อาธานแหงเพื่อนว่าก่อนจะขึ้นมานี้ชาวบ้านเพื่อนก็ได้อื้นเฮาไปเตือนแล้วเนาะเพื่อนว่าถ้าจะขึ้นมาทำพระนี้ก็สามารถขึ้นมาได้แต่ว่าต้องเฮต,ตามกฎระเบียบอย่างเคร่งคัดถ้าว่าผู้ใดขึ้นมานี้ห้ามยิบจับห้ามเอาอยางออกไปเด็ดขาดแมแต่หินก้อนหนึ่งก็ห้ามเอาออกไปเพื่อนว่าเพราะว่าถ้าเอาออกไปนี้จะมีอันเป็นไปเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นแล้ว ก็ตามมาเที่ยวกับกรุณาให้ควมเขารบต่อสถานที่เนาะห้ามจับยังออกไปเด็ดขาดตอนนี้เราเห็นพระพุทธหูองค์ใหญ่องุ่งหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมที่เราเห็นอยู่นี้พระพุทธหูใหญ่องค์นี้ ซื้อว่าพ่อเจ้าองค์หลวงสร้างเมื่อปี2544ัารอยสี้มาหอดนนีเฮาซอกหาทางไปทำพระบุหินเฮาซอกดนลแล้วเนาะบุหินทางลงไปทำพระเมื่อยทอแล้วว่าสิกลับละวแต่ว่าเมื่อกี้นี่บังเอิญมีแม่เท่าสามคน ปรากฏตัวขึ้นมาเกิดบูฮู้ว่าเพื่อนมาแต่ใส่เพื่อนถามค่อยว่าเจ้ามาอย่างฮอดพีค่อยกระตอบเพื่อนไปว่ามาเที่ยวสมเพื่อนกระถามต่อว่ามาฮอน,นี้มากะไผ่ค่อยกระตอบไปว่ามากับมูสองคนอีกคนหนึ่งนั่งถ่ายอยู่ลุ่มเพื่อนว่ามาฮอดพีได้ไปไหว้พระหลับบอ่อเพื่อนว่าแต่ว่าค่อยกระบอกว่าบหฮู้ทางลงไป จากนั้นก็ได้สอบถามเส้นทางจากไม่เท่าสามคนเพื่อนก็บอกว่าทางหลังพใหญ่นี้มีทางลงไปทำพระก็ย่างไปตามทางนั้นไม่เท่าเพื่นบอกว่าถ้าลงไปทำพระแล้วให้ย่างกลับมาทางเก้าห้ามจับห้ามอย่างออกไปดิดขาดเพื่อนว่าให้เบิ้งซื่อซื่ยานเฮาปินทันเป็นนี่ออกไปหมดได้หลังจากที่ ลมกลับไม่เท่าสามคนแล้วคอยกัหันหลังแล้วก็ซีย่างกับลงไปเอืน้นมม่เกิดบางเอิ้มีง่าไม้หักลงบทข้างทางนี้ค้ายกับว่าจะบอกเขาว่าให้มาเส้นทางนี้อย่าเฝ้ากับมาหอนี้ข้าพเจ้าสามารถวอาได้เลยว่าข้าพเจ้าไปเฮ็ดคลิปมานี่หลายบ่อน ทางบุกป่าลุยดงทางลุยถ้ำสถานที่แห่งนี้คือว<ม>่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ถึงความอัจรรยความคิดเนาะเดี๋ยวเราจะย่างไปตามทางนี้เบิ้องว่าจะมีถ้าพระอยู่ด้านหลังนี้แท้หรือบอ่า้ดพอ,อแล้วเนาะพอถ้ำพระแล้วเนาะท่านผู้ชมเราสิพาเข้าไปเบิ้องะ จะเป็นพระพุทธหูเก่าแก่พระพุทธหูปเหล่านี้เป็นพระพุทธหูปที่สร้างด้วยหินที่ว่าเพิ่นแกะสลักจากหิน แต่เราก็บูประวัติที่ไปที่มาไปาไนใดเนาะท่านผู้ชมสำหรับถ้ำน,นี้เดินไปไกลๆนีเน่เป็นด่านไปขึ้นไปเมืองทางถึง,งต่อ ทางด้านี้นนก็มีพระอีกเนาะตามลืบหินมีพระแต,แต่จากการสันนิษฐานของเฮานี่คิดว่าคนสมัยก่อนนี่เพื่อนมากเอาเครื่องของมีค่าพระพุทธรูปหรือว่าทรัพย์สมบัติอื่นอื่นี มาเสื่องไว้ตามถ้ำตามป้าเพราะว่าเนื่องจากว่าสมัยก้อนนี่มีการสู้รบกันแบบโตเนื่องเนาะมาหลายสิบปีหลายห้อยปีสำหรับผู้ที่แพ้สงครามก็มักจะถึกกวดตอนเอาทั้งคนและทรัพย์สมบัติไปคนโบราณเพิ่นก็นเลยมักจะเอาของมีค่าหรือ พระภุตูหุปต่างๆนี่มาเสือ่องไว้ในถ้ำเพื่อบอให้าถึกปวดตอนออกไปเฮาจะบอกเตะตง้งจะบอสัมผัสอย่างนี้ค่ะเนาะเพราะว่าเป็นข้อห้ามของทางบ้านเพื่อนเพราะฉะนั้นเฮาจะบอเตะต้งอย่างเฮาจะบึง้งซื่อๆแล้วก็กลับลงไป สำหรับสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บ้านดรงทงาหงในเมืองอุทุมพรแขวงสวรรณเขตถ้า,าว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาได้บ้านดงทงาหงในเนาะถามทยบ้านเพื่อนแหละเพื่อนชีบอกทางให้นอกจากทาพระแห่งนี้นี่ยังมีพระธาตุพนมน้อยที่ว่าเ้าไปไทยทําทในเมื่อก่อนนะถ้าไปจะเบิงคิด ถ้าไปมากก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมได้เนาะสำหรับถ้ำนี้ทุกๆปีในวันสงการนี่เพื่อนจะเฮ็ดบุญใหญ่อยู่ถ้ำนี้แล้วก็จะมีการส่งพระประชาชนในขบเขียนี้เพื่อนก็จะเตรียมน้ำหอมมาส่งพระอยู่นี่ถ้าท่านผู้ชมอยากมาเที่ยวก็แนะนำว่าให้มาช่วงวันสงการก,เก็เกี่ยน้ำหอมเกี่ยอย่างมหดเพราะว่ามันมีคน ไทยบานก็เจ้าขึ้นมาลายกระสิบบเป็นตยานวันไดเดี๋ยวเ้าสียนังกลับออกไปทางด้านนอกเพราะว่าเขาก็บุกคาหยุ่โดนคือกันเพราะว่าบรรยาการเป็นตยานลายซึ่งว่าเขามาสองคน ถ้ามาคนเดียวนี้บอกเลยว่าโบมาดิดขัดเลยก็จะบุขึ้นมาทางนี้ดิดขัดเพราะว่าบรรยากาศมันขนลุกสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเมื่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าและสามารถติดตามทีมงานเราได้อีกหนึ่งสองทางทางแฟนเพจเ c e b o o k เนาะซื่อเดียวกันกับช่อง u t u b e วิธีชนบทอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจให้พวกเราเนาะ